แล้วก็เข้ามาสู่สอนวิธีการทำ Animation ในแบบของผมนะ ซึ่งแน่นอนกูจะไม่ตัดต่อเลยเพราะว่ากูขี้เกียจตัดต่อ โอเคมาก็อย่างแรกเลย ก็กดไปที่อวตารแล้วก็กดเครื่องมืออะไรการแก้ไข Animation แล้วก็กดตรงนี้แม่งเลย แล้วพอทำ Animation เสร็จปุ๊บแล้วก็เออทำอะไรต่างๆนานาเสร็จปุ๊บสมมุติว่าฟึบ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 เรียบร้อยทำ Animation เสร็จแล้วให้เรากด ถ้าเป็นในแบบวิธีของผมนะผมจะกด loop เอาไว้ กด loop เอาไว้แล้วก็ กดเผยแพร่ไปยัง Roblox แล้วมันจะมี ให้เรากด export ตรงนี้ทางขวาล่างปุ่มฟ้าๆนะ เออ แล้วพอเรากดเสร็จปุ๊บสมมตินะอ่ะกูเอาใหม่ก็ได้อ่ะ เผยแพร่ what the fuck เออ ขึ้นมา โอเคย่อก่อน แล้วก็ตั้งชื่อเฮียอะไรก็ได้ แล้วก็บันทึกไปเลยโอเคเสร็จแล้วตรงนี้จะมีปุ่มบันทึกขึ้นมาให้เรากดไปรัวๆเลยเพื่อเป็นการ ultra check เลยว่า เออมันได้หรือเปล่า แล้วการที่เราจะให้ตัวละครมันขยับได้เนี่ย เราจะต้องใช้สคริปต์ที่มีชื่อว่าอะไรนะ play animation what the fuck เราใช้สคริปต์ play animation แล้วก็เราต้องกด freeze ไอ้ตรงนี้ไว้นะ กด anchor ไว้ เออ ตรึงเอาไว้ เฉพาะแค่ humanoid root part เพื่อตรึงเอาไว้ อย่าไปตรึงทุกส่วนนะ ถ้าตรึงทุกส่วนมันจะไม่ขยับเลย เราต้องตรึงแค่เฉพาะไอ้ humanoid root part เท่านั้น โอเค แล้ว การมุมกล้องทำหายังไง ก็อย่างแรกเลย free cam ซึ่ง free cam ประมาณนี้อยู่ไหนวะ เอาเป็นว่า starter guide อ่ะ ไม่ใช่ ไหนวะ Free cam free cam free cam อยู่ไหนวะ เอ้า โอ้รถมึงก็ผ่านไปผ่านมา starter guide free cam มึงอยู่ตรงไหน เอาเป็นว่า อ๋อ มันจะอยู่ใน workspace นะ ซึ่ง บางสคริปต์มันอาจจะต้องใส่ใน starter guide หรือไม่ก็ starter player นะ ซึ่งของผมมันจะเป็นอยู่ใน workspace นะ อยู่แถวๆนี้ปะใช่ ของผมจะอยู่ตรงนี้นะ ซึ่ง free cam ผมจะเป็นกด shift บวก C ก็พอเราทำสมมติแบบ ถ้าจะทำแบบยาวๆก็ได้ แต่ผมอ่ะจะทำแบบว่าทีละแบบว่าทีละแบบทีละฉากนะ ก็สมมติว่า เออ ฉากแรกผมก็แบบว่า ให้ตัวนี้มันมาก่อน แล้วตรงนี้ก็ ก็ถ่ายหลายๆฉาก หลายๆมุมกล้อง ถ้าเราจะให้มันเริ่มเนี่ยเราก็กดตรงปุ่มนี้เพื่อมันการเล่น แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บให้เรากด free cam แล้วก็มาตรงนี้ ซึ่ง เราจะปรับมุมกล้องได้ตามใจชอบเลย ซึ่งกู อาจจะไม่ให้เห็นภาพเพราะอย่างแรกเลย กูขี้เกียจมาก <laughs> โอเคป่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ก็มีแค่นี้ทำ Animation สไตล์แบบไม่ใส่ Moon animator แบบไม่ใช้ หรืองบจนๆพวกไรเอ้ย ลิ้นกูพัน หรือที่เราเรียกกันว่า Animation แบบงบน้อย นั่นไง โอเค ก็มีประมาณนี้แหละ ก็ ขอบใจนะ ที่มาเป็นตัวแทนให้